สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดงานแต่งลุกเป็นไฟสาวโชว์รูดเสาสุดเร่าร้อนเด็กเกาะขอบเวทีดูตาแป๋วผู้เฒ่าหัวใจจะวายคนจำนวนมากยังคงจัดพิธีแต่งงานโดยได้รับผลกระทบจากแนวคิดแบบดั้งเดิมเพราะวันที่แสนชื่นมื่นนี้ไม่เพียงแต่เป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตคู่แต่ยังเกี่ยวข้องกับการรักษาหน้าตาของทั้งสองครอบครัวอีกด้วยดังนั้นการจัดงานแต่งงานที่มีชีวิตชีวาและสวยงามตามขนบธรรมเนียมจึงกลายเป็นความปรารถนาและภารกิจของผู้เฒ่าหลายคนโดยเฉพาะในพื้นที่ชนบทอย่างไรก็ดีล่าสุดมีฉากแต่งงานในหมู่บ้านชนบทแห่งหนึ่งในมณฑลเหอหนานประเทศจีนชาวบ้านได้ยินเสียงฆ้องและกลองตีเสียงดังมาแต่ไกลเวทีกลางแจ้งถูกจัดในธีมสีแดงไม่เพียงแต่ถูกปกคลุมไปด้วยริบบิ้นและโคมไฟเท่านั้นแต่ยังแขวนภาพพิมพ์อิงเจ็ตขนาดใหญ่ของคู่แต่งงานไว้ด้านหลังจำนวนมากแม้จะไม่ดูหรูหราอลังการเท่างานในโรงแรมแต่ทุกคนที่เห็นต่างรู้ได้ทันทีว่าเจ้าของงานมีฐานะไม่ธรรมดาแน่นอนเหตุผลก็คือในชนบทส่วนใหญ่จะมีเพียงพิธีแต่งงานเท่านั้นดังนั้นหากครอบครัวไหนสามารถจ้างบริษัทออแกไนซ์มาจัดงานเพื่อเพิ่มสีสันความสนุกได้ก็เป็นสัญลักษณ์ของความเข้มแข็งทางการเงินอย่างหนึ่งทั้งนี้สิ่งที่ทำให้งานแต่งงานครั้งนี้กลายเป็นกระแสฮือฮาคือการจ้างสาวงามมาเต้นโชว์รูดเสาสุดพิเศษท่ามกลางสภาพอากาศหนาวเย็นจนสั่นสะท้านแต่นักเต้นที่สวมเสื้อผ้าน้อยชิ้นและรองเท้าบูทสูงปรี๊ดกลับทำการแสดงสุดเร่าร้อนจนเวทีแทบลุกเป็นไฟทำให้ผู้ชมสัมผัสได้ถึงความเป็นมืออาชีพและออร่าความน่าหลงใหลของเธอจนอดไม่ได้ที่จะปรบมือและส่งเสียงเชียร์อย่างไรก็ดีนอกจากญาติและเพื่อนฝูงแล้วเพื่อนบ้านเมื่อรู้ว่ามีงานแต่งงานใหญ่โตก็พาลูกๆหลานๆมาดูด้วยทำให้มีภาพกลุ่มเด็กชายตัวเล็กๆมารวมตัวกันที่หน้าเวทีทันทีเพื่อชมการแสดงเต้นรำสุดเร่าร้อนสายตาดวงน้อยๆเต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็นในขณะที่ผู้เฒ่าผู้แก่พากันปิดตาบางคนเลือกที่จะหันหน้าหนีจากนั้นจึงพากันไปชมเวทีด้านหนึ่งเพราะไม่ต้องการเห็นภาพหวือหวาอีกต่อไปแม้ว่าการเคลื่อนไหวของนักเต้นจะดูเป็นมืออาชีพแต่เสื้อผ้าและท่าเต้นของเธอยังคงทำให้รู้สึกว่าน่าอายขอขอบคุณข้อมูลจาก sanook ขอบคุณค่ะ